สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวไม้ม็อบถูพื้นนะคะ อันนี้เป็นไม้ม็อบถูพื้นที่ซื้อมาจาก เว็บ shoppee นะคะ ในราคารวมส่งอยู่ที่ 179 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมา ทำให้ดูนะคะว่าใช้งานยังไงแล้วก็ประกอบยังไงนะคะ อันนี้ก็คือ ด้ามที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะคะ เวลาใช้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้องง้างขึ้นนะคะ ตรงปลดล็อกขาวๆนี่ค่ะ ต้องง้างขึ้น อันนี้ นี่ค่ะ เสร็จเราก็จะเอามาปั่นตรงนี้นะคะ ว่ามันจะ อันนี้ยากนิดนึง ปรับตรงนี้ให้มันตรงๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ปั่นจนหมาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถูกันนะคะ อันนี้คือหมาดแล้วนะคะ ไม่มีน้ำหยดเลยนะคะ เราจะลองถูดูนะคะ ก็ตามซอกตามอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าใช้โอเคนะคะ ดีค่ะ หลังจากที่ลองถูดูแล้วนะคะ ถ้าเป็นคราบที่มันติดนานๆ มันก็จะไม่ค่อยออกนะคะ ต้องใช้แรงในการถูนิดนึง แต่ภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะคะ ในราคาที่ซื้อมา 179 บาทรวมส่งนี้ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสงสัยข้อมูลตรงไหนสามารถสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ